ภูผาตาดโฮมสเตย์ค่ะ
เราคุยเนี่ย ถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออะไรยังไงเนี่ยเราจะได้ช่วย
ให้สอบถามกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ตรงประเด็นเนาะ
ถามแล้วก็ แต่เนาะพอคุยเสร็จครูจะให้ยายุทธเนี่ยมาทำการนวดแก้อาการให้ดู วิธีการของโบราณกับของเราอาจจะมี
ใครมีปัญหาอะไรบอกเลยไมเกรน
มีจองเก๋มาแล้วไมเกรนนะ เดี๋ยวให้คุณยายรักษาเขามีหลายเรื่องเขามีไมเกรนแล้วก็ไมเกรนมันก็จะกึดหนึ่งแล้วก็เรื่องของ
ไหล่ติด กระดูกทรุดได้
ปวดสะโพกร้าวลงขาครับ
อ่า
นั่นแหละ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อ่าทีนี้
หูอื้อได้ไหมหูอื้อ
อ่ะงั้นแม่เริ่มเลยค่ะคุณยายเริ่ม
หูอื้อ
นางยุทธแสงสีม่วง
แอบสีม่วง
เกิดนู่นเพชรบูรณ์
ค่ะ
ไม่ได้เกิดเมืองกาญมาตั้งต้นเมืองกาญก็คือมาสร้างบ้านสร้างเมืองเขาพอดี ก็จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ทำการนวดนะทำแต่หลังคลอด หลังคลอดนี่ก็มาจากต้นตระกูลอะรุ่นสู่รุ่นมา ทวดยายแม่สามรุ่นเลย แล้วก็มาตกเรา เราก็พอดีสมัยแบบทันสมัยแล้ว ไม่ใช้อะไร ไอ้ใบใบไม่ลวกอะนะ เราจะใช้ใบไม่โกนลวก ลวกน้ำแล้วก็ได้
ใบมีดโกน
จากไม้ใบไม้
ที่ว่า
มา
ลวกคืออะไร
สะอาด
ดัดสายสะดือ
ไม้ไผ่ไผ่ลวก
สมัยก่อนไงไม้ไผ่อะ
อืมเอ้ยดัด
ไม่
เปลือก
สายสะดือเนาะ
ลวกอะ ใช่รุ่นยายหรอก
เปลือกไม้ไผ่
อืมผิวไม่ลวก
ผิวค่ะผิว
อืม
ไม้ไผ่ไม่มีคม ก็เราก็หิ้วตะกร้าตามยายตามตะก่อนตลอดนะนะไปทำคานทำคลอดที่ไหนบางทีก็จับลกจับอะไรก็ต้องช่วยเขาก็ไม่ใช่วันเดียวหมดสองวันสามวันอย่างเงี้ยเราต้องอาบน้ำให้เขาอยู่แล้วแม่ใหม่เขาอาบไม่เป็นทำฟรีด้วยนะหมอตำเยเนี่ย ได้อะไรวะ
ดูอะ
ได้ค่าครูเท่าไหร่วะมะพร้าวลูกหนึ่งกล้วยหวีหนึ่งเท่านั้นน่ะ บ้านมีตังค์หน่อยเขาก็ให้สิบสองบาท
เอาไหมมะพร้าวลูกนึง แล้วทางจะรวยดี
ทำอะไรมั้งครับที่ที่เราต้องไปทำให้เขาต้องคลอดแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
คนผมไฟให้ไปคุมเขาไฟอยู่ในไฟด้วย
อ๋อเหรอฮะอืม
ดูแลคนแบบบางบางบ้านนะหมดบ้านเลย
นะ
อืม
เนี่ยอยู่ตำบลลิ้นดินเนี่ยทุกวันเนี่ย
ใช้ เขาใช้มีดโกนแล้ว
ไอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่เดียวนะ
อ๋อไอ้นั่นไอ้เปลือกไม้ไผ่เปลือกเปลือกไม้ลวก
เราทั้งนั้นนะทำคลอดนะ พอมาอยู่นี่ยิ่งแล้วเลยกันดารในเมืองการเนี่ย เรามาอยู่นี่ปีสองพันร้อยสิบแปดนะ
อาม่าผมก็ใช้ เปลือกไผ่นี่แหละ
แบบดึกดำบรรพ์เลยอะ
เหมือนกัน
อืม
คม
สมัยทางรถไฟสายมานะมีเรือเป็นพาหนะวิ่งทางเรือทั้งหมดเลยนะขึ้นมาทองผาภูมิเนี่ยเพิ่งจะมาเมื่อนี้เองทางอะ
แล้วอย่างปัจจุบันนี้คนเขาจะคลอดแบบโบราณอีกนะคะหรือไม่นิยมแล้ว
คนละมุมเลยนะ
โอ้ยเขาจองคลอดโบราณกันนั่นเลย
ดีนะไม่เห็นหน้าผมก็จะช่วย
อืมเขา
มี
เขาเขาไม่
รู้
มีจองเร็วๆนี้ไหมคะเดี๋ยวจะ
ไปคลอดอนามัยไม่ไปคลอด
ฮะ
พาเด็กมาดู
แบบปัจจุบัน
ฮะ
มีจองเร็วๆนี้ไหมคะ เดี๋ยวจะพานักศึกษามาดูงาน
ยัง ยังไม่มีจองรุ่นนี้ รุ่นมันเพิ่งหมดชุดไป
อ๋อหมดชุด
เขารอทำคลอดแล้วก็ก็รอเขาไม่สนใจเรื่องไปเย็บ เขาเชื่อใจว่าเราทำได้ ก็ปรุงยาหลังคลอดคลอดออกมาแล้วต้องใช้อะไร
ไม่เรื่องจากสาลี
อืม
มีน้ำมะขามเปียกขยำด้วยเกลือเค็มๆดื่มไปเลยหนึ่งถ้วย เพื่อไม่ให้ตกเลือดไม่ให้เลือดจับก้อนเพราะหลังคลอดแล้วเลือดมันจะตกเยอะไงเราถึงจะมาเอาเข้าไฟอยู่ไฟ
ผู้หญิงมีประจำเดือนกินไอ้มะขามเปียกกับเกลืออย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แค่สองเดือนเฉย
อ๋ออันนี้คือน้ำคาวปลา
เพราะมะขามอ่าเราเราจะกินขับไปแล้วก็ไม่จะไม่ให้ท้องผูกหลังคลอดด้วย
อืมมันมันขับน้ำ
ระบาย
เพราะว่าท้องผูกนี่มีอันตรายกับ
คาวปลา
ยาระบาย
หญิงหลังคลอดมาก เพราะจะเจ็บอักเสบแผล
อืม
อ๋อเออใช่
โบราณจะไม่มีโรงพยาบาลนะคะ
ไอ้น้ำมะขามเปียกนี่คือข้นๆหรือว่าประมาณยังไงครับ
ขยำกับเกลือก็ผสมน้ำมันแหละ
ประมาณหนึ่งถ้วยแก้วอย่างครับ
จ้ะใส่เกลือเค็มๆด้วย
ใส่เกลือเค็มๆด้วย
เออ มันจะได้ถ่ายสะดวก แล้วก็ไปเสมือนก็สมานแผลไปในตัวน่ะ
อืม
แล้วก็มาดับพิษไฟ ดับพิษไฟคือต้องอยู่ไฟแรงๆกันน้ำร้อนร้อนมากกิน เป่าโซดเป่าโซดแล้วก็อาบน้ำร้อนมากๆด้วย ไม่ใช่ว่า สมัยนี้โอ้เปิดพัดลมอยู่แอร์กันอะสมัยก่อนเขาถึงไม่มีโรคไม่เจ็บไม่ไข้ไม่อะไรอยู่ไฟได้ นั่งเกลือนั่งไพรประคบแผลเองไม่ได้เกี่ยวกับเย็บเลยนะ
อืม
หมอเองนี่ก็ไม่เคยเย็บนะ
อ่าฮะ
อยู่ไฟโบราณทั้งนั้น ก็ไม่เห็นจะมีมดลูกหย่อนไม่เห็นมีกระบังลมออกเหมือนคนสมัยใหม่นะ ก็ชักเหมือนเดิมมาแหละเพราะเรากินน้ำร้อนเยอะ กินสมุนไพรเยอะ แล้วก็แข็งแรงตลอดไม่เคยมีอะไรเลยเนี่ยมาลงมาสิงอะไรก็ไม่มีก็เขาไม่เป็นโรคประจำตัว เนี่ยคนโบราณเนี่ยรุ่นสุดท้ายแล้วนะที่ไม่มีโรคอะ
นะครับ แล้วสมสมุนไพรที่กินเนี่ยกลุ่มไหนครับ ที่แม่บอกว่าแม่กินแต่ไม่ต้องอยู่ไฟอ่ะ
อ๋อ มันจะมีอยู่ รู้จักต้นตองแตกกันไหมอ่ะ
ของแตกอ่า
ตองแตกค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตองแตก
ครับ
แล้วก็ไอ้ก้างปลาแดง
ก้างปลา
อ๋อโอเค
อืม
อ่ะ
รู้จักครับ
แก้ไข้
ก้างปลาแดงเนี่ยคุณรักษาไว้อนุรักษ์ไว้ให้ดีนะ
อืม
หญิงคลอดลูกมาน่ะ ถ้าใครเราไปทำให้ท้องและมีลูกอ่ะ ถ้าใครไม่ให้นมลูกอะเราจะไม่ทำต้องคุยก่อน เพราะว่าก้างปลาแดงเนี่ยบำรุงน้ำนมสร้างน้ำนมให้ลูกด้วย
ใช้รากเหรอหรือต้นต้นเลยนะอืม
ต้นใหญ่ๆนั่นแหละมามาปอกให้เกาให้สะอาดแล้วก็ตากรากด้วยก็ได้ แต่มันก็ มันไม่จำเป็นหรอก
เดี๋ยวต้นมันตาย
อ๋อใช่เดี๋ยวไปล้างเผามัน
อืม
ตัดนั่นแหละกินไม่เกิน ไม่เกินหม้อเดียวนะ น้ำนมนี่จะแบบฝักบัวเลย
อืม
อืม
กระชับมดลูก สร้างน้ำนม
อืม
บำรุงเลือดก้างปลาแดงกับรากตรงแตกเนี่ยสำคัญ
อืม
รับรู้ไว้เลยเนี่ยเนี่ยเรียนมาแพทย์แผนไทยต้องรู้ค่ะ
เสมอภาคไหมคะ
ไอ้สองอย่างเนี่ยต้องสอง
สมุนไพรเดี่ยวๆเลยหรือเปล่าคะ
เดียวเดียวเดียว
สองกรัมเท่ากันเดียวเดียว
ถ้าหากว่าที่ไหนมันไม่มีก้างปลาแดง
อ๋อ
ก็ต้องแตก แต่ว่าสรรพคุณที่ดีมากคือก้างปลาแดง
อ๋อ อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่ง
ก้างปลาแดงนี่สุดยอดกว่า
ต้องแตกบำรุงน้ำนมไม่ไม่ขับถ่ายเฉยๆไหมไม่เกี่ยว
มันไม่ไม่ค่อยหรอก ไม่ค่อยบำรุงน้ำนมหรอก
ต้มเดือดหรือต้มเคี่ยวคะ
ต้มเดือด แล้วก็เติมน้ำ
อืม
เติมน้ำไปจนมันจืดแล้วนะที่บ้านเนี่ยยังทำไม่ขาดเลย ใครคลอดลูกเนี่ยเราจะถามไปใครคลอด มาเอาไป ฟรีก้างปลาแดง
อืม
อืม
ก้างปลาแดง
สนับสนุนคนเลี้ยงลูกด้วยหนุ่มก่อนที่จะทิ้งลูกไปทำงานขอให้ลูกได้กินก่อน
นั่นไงที่มันแดงๆที่เราไปดูที่สีราช
ก็รู้นะเรียนมาคืออะไร ก็ต้องการสารตัวนั้นให้ลูกได้เลยเอ่อเป็นภูมิป้องกันตัวของเขาอ่าน้ำนมวิตามินสุดยอดของของแม่
ต้นกระเจียว เจอ
จะไปให้แต่เข้าออกมาไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย เราเคยไปทำหลังคลอดนะแถวกรุงเทพอ่ะ เขาก็มาเราไป เอาแต่ซื้อเครื่องปั๊มมาจากเมืองนอกกัน โอ้ยดูดจนหัวนมยืดนมยานหมดก็ไม่มี
แม่แม่
จริงนะสงสาร
แม่คะ มีข้อควรระวังห้ามใช้กับคนประเภทไหนหรือเปล่าคะหมายถึงคนไข้แบบไหน
ไอ้ต้องแตะ
อ่าก้างปลาแดง
ไอ้ก้างปลาแดง
ข้าวปลาแดงไม่มีห้ามเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีห้ามเลยนะ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไง
แบบนี้
โอ้ยกินดีมาก
ที่มีลูกแดงๆเต็มต้นเลย
รสชาติดีมาก ไม่ขมไม่เฟื่อนหอม
จำได้ยัง
ก็กินจนกว่า
ต้นแดงๆเต็มต้น
ช่วงเราอยู่ฝ่ายนั่นแหละกินแทนน้ำร้อนไปด้วย
ที่ศรีราช
อืม
นั่นแหละ
แล้วอยู่ไฟนานไหมครับถ้าต้องอยู่ไฟ
ต้องกินแทน
ถ้าท้องแรกก็ประมาณห้าวัน
ห้าวันท้องที่สอง
จ้ะ แต่คนโบราณอยู่ถึงเก้านะ
อ่าห้า
เข้าเข้าดิลูกสองลูกสามลูกสี่สามวันถ้าทำแบบนี้ ปฏิบัติดีอย่างนี้
เด็ก
อาบน้ำร้อน กินน้ำร้อน
ไม่ได้
กินให้ถึงน้ำร้อนนะ
โอ
พูดถึงคนโบราณไม่เกี่ยวกับมาเย็บแผลเหมือนสมัยนี้นะถ้าสมัยนี้ก็ไม่ว่ากัน ออกมาเข้าห้องแอร์หมด
ป้ามีลูกกี่คนคะ
รู้จัก หกคนค่ะ
แล้วก็โกยมดลูกมาตลอดเลยเหรอ
โอ้ไม่เคยได้ไปเจอหมอเลยยังไม่เคยเห็นข้างในเลยเนี่ยโรงพยาบาลเขาทุกวันก็ยังไม่เคยไป ตัดสะดือเอง
โอ้โห
อีตอนคลอดแล้วมันไม่เจ็บเหรอคะอาจารย์
บ้านผมก็ทำ
เอาก็หาคนกดให้บอกวิธีเขากดที่
คลอดคนเดียว ทำอยู่รอง
ส่วนใหญ่คนโบราณ
กดอย่างงี้ดอกกั้นใจสิ
ทั้งหกคนเลยเหรอ
บ้านพี่ก็เป็นแม่
แล้วก็กินก้างปลาแดงเนี่ย
อันนี้ อันนี้
กินก้างปลาแดงลากก้างปลาลากลากตั้งแต่ก็ต้มกินแล้วก็มากินก้างปลาแดงต้องให้ได้สามวันก่อนนะค่อยเร่งนะให้ให้พวกไอ้มดลูกเราเข้าอูก่อนนะแล้วก็กิน
ดูมา แต่เป็นคนจีนนะ
แล้วเด็กๆก็
เลยโอ้โหลูกฉันสามโลทั้งหมด แล้วก็ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะครับทุกคนเหมือนกันแข็งแรงเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำคัญนมนี่แหละ ให้เรานมเราสุกให้นมเราละอุ อย่าให้เหม็นคาวเมืองเด็กอ่ะ ตามบ้านนะบางคนอ่ะ เหม็นคาวนะ เพราะว่านมแม่ไม่สุก
อืม
นมสำคัญมาก
เออเขาว่านมอะไรนะ อ๋อเขาบอกว่ามีเรื่อง
น้ำนมให้โทษ
นมเป็นโทษก็มีน้ำนมให้โทษ
ก็นมแม่ไม่สุกไงนมเหม็นคาว
น้ำดิบ
นมมันใสๆเหม็นคาวอ่ะ
และทีนี้ใครจำได้บ้าง
แล้วเด็กประคบอบสมุนไพรโกนผมไฟให้พร้อม อืม มีสูตรยาไม่ต้องไปเสียเงินสักบาท